พี่น้องเอ๋ย 2,000 ปีที่ล่วงพ้นสัตว์โลกนั้น เริ่มมองความแสงสว่าง พระพุทธองค์เพิ่นสั่งตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปเบิดทุกด้านเพิ่นเห็นปองของธรรม จังได้นำพระธรรมสอนโปรดสัตว์ขจัดทุกข์ ลองฟังกลอนตามที่สารพันสิได้กล่าว ประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตำราเว้าได้กล่าวมาพี่น้องเอ๋ย
เชิญรับฟังสารพันจะได้กล่าว ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธองค์ สิทธัตถะ พระนามเลืองพระองค์ เชื้อสากย วงศ์วัดองค์กษัตรา เกิดอินเดียกรุงกบิลพัส เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุโธทนะ กาพนางสิริมหามายา เสด็จมาเทวคหาถึงสวนรุมพินีวาน ประสูติวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำ วันเพ็ญเดือน 6 ตกราศีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนม์จากไป
ครับขอบคุณท่านสจจันไดเขาขันนะครับ
ทรงประ สูติได้
นิมนต์ก็นะครับขอ
เพียง 7 ราตร
นิมนต์ก็ อบตอีกทางหนึ่งนะครับเด้อนะครับหลายๆนะครับ
ี พระนางประชาบด
ท่าน นะครับทีมงานเวที
ีโคต ม
นะครับ
ี
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะ
รักดังพี่เฝ้าห่วงใย
โชคดีครับทาง นะครับ
อาท
ใน
ร
นี้นะครับพวกเราก็ยินดี
พอถึงสอนได้
ร่วมนะครับร่วมกันร่วม
16 พระชันษา
ท่านผู้ชมนะครับ ที่
ทรงได้ทูลวิวายโสธราพิมพา
ที่ท่านจะ
ทรงครองคู่29 พระชันษา
ผมขอบคุณผม
ทรงได้บุตราผู้ปุญญาภาษาหู ทรงไหวบุญในดวงพระทัย เสด็จไป เป็นคนแก่ เทพกาย
บุญกับคุณนะคะ
เสด็จออกบวชกับในชั้น
งานทอดเทียนนะครับ ทางบ้านผือ
ราตรี
จังหวัดอุดรครับ
การกายพาที อนุมังคัง ที
มากับพระครู่บำรุงนะครับพระครู่สุพัฒน์ศิลคุณครับ มาแต่
หลายประการหาหนทางพ้นไป
วัฒนธรรมของแต่ละ
6 ปีต่อมา
ตั้งสารพันไปก่อนครับ
พระองค์ทรงตรัสรู้ได้ ที่ใต้ต้นโพธิกานิรันชารา แสดงธรรมโลกสารทั่วลา ทั้งปวงประชา ทั้งพระวงศา นุวงศ์ ทรงประกาศเผยแผ่และดำรง ของพระองค์45 พรรษา
รอพระฉันเพลก่อนนะครับ
ทรงพระชนด้วยชารา แก่เทพชันษา พระองค์ทรงปลงพระทัย ลาสังขารปรินิพพานไป ให้เฟื่องฟู เมืองกุสิ นา รา แผ่เศร้าโศกไปทั่วโลกา ก็ได้ รับล่วงหายไป ยามามัว อะไรแม่ไทยวันโพ บำเพ็ญตนแสวงสร้างทางพระธรรมในคือว่า
ยอดเอาเขียนมาเขียน น้องอันดานะคะต่อยอดมาอีก100 บาทนะคะสาธุ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ อ่ะยืน อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บอกตามนะครับเด้อ ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระเมตไตร ขอให้ไกลจากมาร นิพพานะปัจจโยโหโต อาจับตนกันนะครับ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ พุทธบูชายะ วัสสังคตัง ปฏิปัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย พร้อมเทียนพรรษา กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ จตุปัจจัย พร้อมเทียนพรรษา กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงพิจารณา เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ สุขินัง
3,919 บาทไม่ได้ญาติโยมได้เลขบนได้919เลขบนนะญาติโยมได้ เลขล่าง 02 ไม่ใช่ส่วน
ก่อนต้นเล่นน้ำก่อนก็ได้ค่อยเอามาถวาย
ครับผมยอดผ้าป่าเนี่ยคือ919กับ02มาสั่นครับเอาคลิปนี้แอดสวัสดีกันคลิปหน้าจังว่ากันไหมนะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมฝนกระตกพี่น้อง